มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องนะคะไม่พลาดที่จะนำเอาเลขเด็ดฟ้าลิขิตนะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลขสามตัวนะคะ เลขเด็ดฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆชัดๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยนะคะสำหรับเลขเด็ดฟ้าลิขิตงวดนี้ค่ะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดฟ้าลิขิต งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ เอามาฝากกันนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ